สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาดู ลูกยาง ตัวจับลูกยางก็จะจับประมาณนี้ นี่คือลูกยางขนาดอาจจะไม่พอดี มันก็จะมีแกนเหล็กอยู่ตรงกลางทีเนี้ยตัวเนี้ยได้มามันไม่มีแกนเหล็กเลย เราก็ต้องมา มาต้องมาทำไอ้แกนเหล็กตรงเนี้ยต้องมาทำเอาเองไอ้แกนเหล็กตัวเนี้ยมันไม่มีมาให้ เออ นี่อะไรที่เราจะทำได้บ้างก็ มีตัวนี้คลิปหนีบกระดาษเลย ลองใส่ดู นะครับคลิปหนีบกระดาษ ใส่ อืมหลวมไป ใช้ไม่ได้ ก็ทิ้ง นี่ตัวนี้ครับใส่ได้ ลองดูละ ปั๊บอ่าก็จะหนีบปั๊บพอดี อันนี้คืออะไร อันนี้คือมอเตอร์ไงมอเตอร์ที่จาก นี่แหละมอเตอร์จากเครื่องเล่นเทปนี่แหละ ไอ้ขดลวดถูกถอดออกไปสองอันเอาไปทำอะไร <laughs> เอาไปทำที่ล้างหัวเทป ล้างสนามแม่เหล็ก นะเราก็จะมาตัดออกตัดตรงนี้ออกอันนี้ที่ใช้คีมล็อกจับนี่ก็คือ ตัดออกเราก็จะเอาเลื่อย เลื่อยนะ ตัดมันออก ตัดเสร็จเดี๋ยวมาลองประกอบกันดู อ่าครับนะหลังจากตัดมาแล้ว กล้องอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่เดี๋ยวลองซูมดูซิถ้าซูมมันจะชัดไหม
เออของพี่ปีนี่นะ
อ๋อซูมก็ไม่ได้ชัดขึ้นเลย ครับ กับปกติ ก็คือมันก็จะตัดเสร็จแล้ว แต่ว่ามันก็จะ ฝั่งที่ตัดมันก็จะคม คมแล้วก็หยาบ เดี๋ยวต้องเอาไป ขัดกระดาษทราย สักหน่อย ขัด ขัดให้มัน ประมาณนี้ กีตัดก็เอาเรื่องเหมือนกัน <laughs> ใบเลื่อยไม่คมนะครับ
เนี่ย
ประมาณนี้ ขัดให้มันสวยเดี๋ยวเสียว
ไม่รู้
เนี่ยเสร็จแล้ว ก็จะได้ประมาณนี้ เดี๋ยวจะลองเอาลูกยางมาใส่ดู ลูกยางตัวนี้ไม่ไม่พอดีครับตัวนี้เล็กไป
ก็มันขี้เกียจ
ลูกยางตัวนี้ เล็กไปหน่อยหนึ่งเดี๋ยวก็จะลองใส่ดู
มีที่ตัดด้วยนะ เรา
เล่นเป็นใช่ไหม
ใช่เขาถ้าเราไม่มีเลขตามอ่ะให้ใช้
ปัก ปัก
คนละเลขแต่เป็นสีเดียวกันใช่ไหม
เรียบร้อย
หรือว่าแต่ถ้าไม่มีสีนั้นอ่ะให้ใช้
แล้วลูกยางนี้ เรียกว่า
เลขเดียวกัน
สีอื่นแต่เลขเดียวกันใช่ไหม
กว้าง
เนี่ยกิ๊กเวลาเล่นแล้วแล้วห้ามให้คนอื่น
ตัวขอบตัวนี้ชนชนพลาสติกตัวนี้
งั้นเล่นอันนี้ก่อนไหมล่ะ
แต่ ดันช่องว่างตัวนี้แคบ
ได้ กับเล่นนี้รอ
แต่ก่อนเราต้องกลับด้านก่อน
แต่ว่า เหล็ก
ให้สุ่มสีใช่ไหมว่าอันดับแรกจะเลือกสีอะไรก่อน
ที่เราเอามาพอดี
คนละเอ่อคนละห้าใบ
ตัวนี้ลูกยาง
เขาจำได้เขา
เออ
มันต้องมีสี
ไม่อันนั้นมันเยอะไงแต่อันนี้มันนิดเดียวเอง
ไม่ใช่ลูกยางตัวเนี้ยของมาร้าน
มา
ซึ่งไม่มีมาให้เลย
คนละ คนละห้าใบ
ต้องทำอีกอันอันนี้ได้อันหนึ่งละเดี๋ยวอีกอันหนึ่งก็ต้อง
หนึ่ง
ต้องมาเอาฝั่งจากฝั่งทางนี้
เขามีม่วง
ฝั่ง
เฮ้ยอย่าให้คนอื่นเห็นกิ๊ก
ฝั่งที่เนี่ยอีก
อย่าให้คนอื่นเห็นเอาใหม่เอาใหม่
ต้องเอา
ห้าห้าห้าเจ็ดแผ่นพอ
ก็วัดให้พอดีแล้วก็ตัดให้พอดีจะได้ไม่ต้อง
ให้เวลาเราหยิบใช่ไหมกิ๊กขึ้นมาให้เราหยิบ
ช่วงที่คัดเราก็จะได้ไม่ต้องคัดเยอะมาก
หนึ่ง สอง
นั่นก็เสร็จไปแล้วหนึ่งเดี๋ยวทีเนี้ยที่เหลือก็หาลูกยางให้พอดีมาใส่
สาม
ลูกยางตัวนี้ไม่พอดี
คนละเจ็ดใบนะ ไม่ดิหกใบเหมือนเดิม
อ่านี่ก็เสร็จไปแล้วครับสำหรับการทำ ดี ไอ วาย แกนลูกยางอืมแกนลูกยางซึ่ง
อย่าให้คนอื่นเห็น
ซึ่งไม่มีมา กับเครื่องที่เราซื้อเครื่องเก่าๆมือสองมา
บอกว่าอย่าให้คนอื่นเห็น
ต้องทำใจครับบางที
ห้ามให้คนอื่นเห็นนะ
คนขายเขาก็บอกไม่หมด
ถ้าคนอื่นเห็นคือหล่น
ขอนับก่อน
บอกแค่ว่ามันเล่นไม่ได้
อย่างเดียว แพ้
โอเคนะ เออเปิดติดกดไม่ทำงาน
จิ๊ก เราอยากจะบอกว่าพ่อกำลังอัดวิดีโออยู่อะ
อะไรเงี้ย แต่พอเอาเข้าจริงๆก็โอ้บางทีก็ อันโน้นหายหัวเทปหายลูกเนี่ยอย่างเงี้ยลูกยางหายลูกยางหายไม่ไม่
บอกว่าแค่หกใบ
ไม่ว่านี่เจอแกนหายด้วยโอ้ย
แค่หกใบ
ก็ต้อง ดี ไอ วาย ทำกันไปครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้ ก็ลองดูครับลองดูใครดูเนี่ยอย่างถ้าไอ้แกนมันไม่ได้ใหญ่มากก็ใช้แบบนี้ก็ได้ครับเนี่ย หาได้ทั่วไปหรือแกนเหล็กอะไรที่มัน
เขาฟังค่ะ
ที่มันเรามองแล้วมันเห็นว่ามันอยู่ใกล้ๆมือเราที่มัน
เขาเผลอหยิบมาอีกสามอัน
มันลื่นๆตรงแกน
เขาฟังค่ะ
กิ๊กเวลาที่แบบเราไม่มีใบสีตามนั้นใช่ไหมให้เราอะ
กลางเนี่ยมันก็จะลื่นๆเนี่ย ก็เอามา
ใช้เลข
จั่ว
ใช้ได้ครับ
อื่นสีเดียว
ให้เรา ไม่ใช่มันไม่มีเลขไงให้เราอะ
สำหรับใครที่ยัง
ถ้าเกิดว่าเราไม่มีสีตามอันเนี้ยให้เราอะ
เจอปัญหาลักษณะนี้แล้วโอ้สุดท้ายเอาทิ้งดีกว่าไหมหรืออะไรเงี้ย
ให้เรา ให้เรา ให้เราก็
ก็ยังไม่ต้องทิ้งครับ
คนละสีแต่เลขเดียวกัน
ถือว่าเป็นแนวทางครับแนวทาง
มันไม่มีเลข
เดี๋ยวใครจะเอาไปประยุกต์ใช้แบบไหนก็
มันไม่มีเลขมันมีแต่เลขราคาถ้าถ้าราถ้าเลขเดียวกันก็คงเป็นสีเดียวกัน
ตามสะดวกเลย สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้แล้วกันครับขอบคุณมากครับ
ถ้าเกิดว่ากิ๊กไม่มีสีหรือเลขเดียวกันอ่ะ ให้กิ๊กอะเอาตรงนี้